สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูบอนสีค่ะ ไก่สุดสงวนกำลังกัดสี มีแต่บอนบ้านๆค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ไก่สุดสงวนกำลังกัดสี ชอบที่สุดค่ะ ไก่สุดสงวน รออีเหนา เนี่ยค่ะ บริเวณบ้านค่ะ บริเวณบ้าน นี่ค่ะ เนี่ย ปลูกไอ หางจระเข้ว่านหางจระเข้เอาไว้ค่ะ เพราะชอบทำของหวานมันเป็นยาเย็น หน้าร้อนก็จะทำของหวาน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันยังไม่ฟื้นตัวเท่าไหร่ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น ว่านสี่ทิศ นี่ค่ะ นี่โซนกล้วยไม้ โซนกล้วยไม้ โซน ชวนชม ส่วนเฟื่องฟ้าดอกกำลังบานค่ะ สีสวยมากค่ะเนี่ย สวยไหมคะ เฟื่องฟ้า ส่วนโซนนั้นก็โฮย่า เนี่ยค่ะ โฮย่า เนี่ยค่ะ ค่ะ บริเวณบ้าน แค่นี้ก่อนนะคะ อากาศหนาวแล้วที่มุกดาหาร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ